เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยวันนี้กลับมาอีกครั้งนะกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle นะครับก็จะมาทำคลิปยืมเพื่อนรีวิวกับตัวละครใหม่ที่เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์เราก็คือตัวของหมายเลขสิบเจ็ดนะครับสองตัวรวมร่างกันกลายเป็น Super 17ที่อยู่ด้านหลังนะฮะคือภาพ art ตอนแปลงร่างมันก็เท่นะแบบว่าเออทำท่า pose รับพลังอ่ะก็เท่ดีก็เป็นเหมือนสิบเจ็ดปกติอยู่แล้วแต่ว่าไอภาพ art ร่างไอร่างต้นตอนมันอยู่เป็น art ด้านหลังนี่มันโคตรเกเรเลยแบบ เออโฆษณายาสระผมหน่อยเซ็ตผมหล่อเออเออหล่อไหมอ่ะอ๋อ อ๋อ ก็ผมยังไม่เคยได้เล่นจริงๆจังๆแหละว่าตัวละครนี้เป็นยังไงนะครับแล้วก็ไม่ได้เปิดกาซามันอยู่แล้วด้วยนะครับถึงแม้จะมีโปรโมชั่นก็ตามคือถ้าใครแบบมีเพชรเยอะอยากจะลองเสี่ยงเปิดก็เปิดได้เพราะมีโปรโมชั่นนั้นก็มีฟีเจอร์การันตีให้แหละแต่ก็ต้องรับความเสี่ยงให้ได้ว่าบางทีตัวละครที่คุณได้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ตัวละครที่คุณหวังก็แค่นั้นเองนะครับผมเพราะว่าแปดปีมันใกล้มาแล้วไงเดี๋ยวเดือนหน้าเองมั้งก็จะมาแล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยก็คิดดีๆแล้วกันนะครับผมก็เลยมาทำคลิปยืมเพื่อนเล่นเอาสะดวกสบายมากกว่าแต่ก็จะลำบากในตอนการจัดทีมนี่แหละนะโอเคมาตัวเพื่อน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้เป็นตัวละครจากคนในช่องเราเองแล้วก็เดี๋ยวผมคิดว่าในคลิปเนี่ยผมจะยืมทั้ง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แบบปลดเส้นทางไปด้วยจะได้พอเห็นความแตกต่างว่ามันแตกต่างกันแค่ไหนนะครับก็เดี๋ยวมาเริ่มดูความสามารถกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะครับความสามารถผู้นำเขาเนี่ยจะนำให้กับทีม Joy Force และก็ Target Goku คีบวกสามทุกอย่างบวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นำเพิ่มเติมอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวละครที่อยู่ในแคท Android นะครับผมก็คือนำให้กับพวกตัว Android สิบจง สิบเจ็ด สิบแปด อะไรต่างๆนานาเนี่ยให้มันได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคิดว่านะส่วนท่าไม้ตายนะครับผมจะเป็นการ stack damage แล้วก็เพิ่ม defense ตัวเองหนึ่ง turn อันนี้น่าจะเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ก็คือตามหลักตัวละครที่แปลงร่างเนี่ยส่วนใหญ่ก็ร่างต้นมันจะทำหน้าที่ในการสตง stack อะไรอย่างนั้นไปก่อนแล้วอยากแบบอยากจะแข็งแกร่งเต็มที่ก็ใช้ร่างแปลงแปลงร่างเป็นร่างแปลงก็จัดพลังเต็มที่ได้เลยนะครับร่างต้นก็คือเน้น stack ซะมากกว่า stack damage เป็นสาย damage ด้วยนะครับส่วนความสามารถ passive ของร่างต้นตัวนี้จะมีการตั้งต้นคีบวกสอง เอ ที เค Defense บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งต้นนะครับแล้วก็จะได้คีบวกอีกหนึ่งคีพร้อมกับ เอ ที เค Defense บวกอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ All Ally เนี่ยตัวละครทั้งหมดใน turn เดียวกันของเรานะครับเป็นตัวละครฝ่ายตัวร้ายหรือว่า Extreme Class นั่นเองนะครับก็คือเล่นกับพวกทีมตัวร้ายก็จะได้ buff ตรงนี้ไปนะครับแล้วก็ตัวนี้จะได้ เอ ที เค Defense บวกอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเมื่อมันโจมตีท่าไม้ตายเป็นการบวกหลังยิงนั่นเองไม่เหมาะกับการไปโดนดักหน้าเท่าไหร่นะตัวละครในร่างต้นไอตัวนี้นะครับ แล้วก็ความสามารถต่อไปเนี่ย มันจะสามารถตีเบิ้ลธรรมดานะซึ่งมีโอกาสที่ medium chance หรือว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในการติดเป็นท่าไม้ตายแบบว่าไร้เงื่อนไขเลยอันนี้ติดตัวให้ตลอดกาลในร่างต้นแล้วก็จะมีการตีเบิ้ลไม้ตายแน่นอนนะครับรอบนี้คือตีเบิ้ลไม้ตายแน่ๆนะครับเมื่อ เราเจอศัตรูสาย super class หรือว่าสายตัวละครตัวดีนะฮะมันจะสามารถตีเบิ้ลไม้ตายให้ได้แน่นอนเป็นเวลาสี่ turn แรกเมื่อมันเจอตัวละครตัวดีเป็นศัตรูเนี่ยมันจะตีเบิ้ลการันตีแน่ๆอีกหนึ่งครั้งซึ่งนับว่าดีนะครับก็คือ เป็นพวกแบบสายแบบเกลียดตัวดีอ่ะเออสายวายร้ายจ๋าๆเกลียดตัวดีเจอตัวดีแล้วเก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณตรงนั้นแหละและต่อไปเนี่ยความสามารถสุดท้ายของร่างต้นนะครับมันจะได้อัตราในการตี critical แล้วก็โอกาสในการหลบเนี่ยบวก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกใน turn นะยิ่งเราโจมตีบ่อยเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งบวกครั้งละ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะต่อการโจมตีหนึ่งครั้งเนี่ยบวก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าตีสองครั้งก็บวกทับไปอีกบวกทับไปอีกตีสามครั้งบวกทับไปอีกตีสี่ครั้งก็บวกทับไปอีกแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยมันบวกแค่ภายใน turn นะครับพอหมด turn นั้นปุ๊บเนี่ยเปอร์เซ็นต์ก็จะ reset ใหม่ใน turn หน้าก็ต้องมานั่งตีใหม่อะไรแบบนั้นก็คือยิ่งตียิ่งเก่งเอาง่ายๆยิ่งตีมันยิ่งหลบได้มันยิ่งตีคีดได้ง่ายขึ้นประมาณนั้นส่วนต่อไปนะครับอย่างรู้กันว่าเขาสามารถแปลงร่างหรือว่าฟิวชั่นเป็นหมายเลข Super 17ได้ สำหรับเงื่อนไขในการแปลงร่างเนี่ยในคลิปจริงผมพูดผิดไปนะก็เลยมาแก้หลังคลิปแล้วกันนะครับเงื่อนไขการแปลงร่างก็ง่ายๆแค่มีอยู่สองอย่างคุณต้องเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเท่ากับแล้วก็เวลาผ่านไปห้า turn ถึงสามารถแปลงร่างได้นะครับ พอเป็นร่าง Super 17ก็จะกางแขนนะครับรับไม้ตายแบบนี้เลยอย่างรู้กันดูจากภาพ art ดูจาก concept ตัวละครในเนื้อเรื่องเนี่ยมันคงจะดูเป็นสายแท้งขึ้นมามากขึ้นกว่าเดิมเพราะมันเป็นสายแบบสายซาดิสอะสายรับท่าไม้ตายสายรับพลังได้ตอนนี้นะครับท่าไม้ตายของร่าง Super 17เนี่ยจะเป็นการเพิ่ม เอ ที เค Defense ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn แล้วก็สามารถ Greatly Lower Defense ศัตรูได้ด้วยนะครับอืม เป็นท่าไม้ตายเอฟเฟกต์ที่ดีท่าหนึ่งเลยแล้วก็ความสามารถ passive ของร่างตัวนี้นะ Super 17จะมีการตั้งต้นคลิบวกสาม เอ ที เค Defense บวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งต้นแล้วก็บวก เอ ที เค อีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อโจมตีท่าไม้ตายเป็นการบวกก้อนหลังนะบวกหลังยิงได้ทรงพลังมาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังยิงนี่เยอะนะครับแล้วก็จะสามารถป้องกัน damage ที่ได้รับเนี่ยเป็นจำนวน สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสี่ turn แรกเมื่อแปลงร่างสี่ turn แรกมันจะถึกมากๆนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีกัน damage อีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นการกัน damage ติดตัวให้เลยนะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่คือกัน damage ตลอดการต่อสู้ในร่างนี้นะครับ และความสามารถต่อไปเนี่ยมันก็จะทำการโจมตีเบิ้ลธรรมดาซึ่งมีโอกาสที่ High Chance หรือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการติดเป็นท่าไม้ตายด้วยนะครับใน turn เดียวกันที่ตัวนี้โดนโจมตี ก็คือหมายความว่ามันต้องโดนโจมตีก่อนน่ะไอความสามารถในการโอกาสในการเบิ้ลจะทำงานดังนั้นเนี่ยต้องไปเล่นช่องหน้านะช่องดักหน้าให้มันโดนโจมตีหนึ่งครั้งมันจะได้โอกาสในการเบิ้ลเพิ่มขึ้นตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็ความสามารถต่อไป ตัวนี้จะบวก defense ตัวเองจำนวน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อการโจมตีที่ได้รับบวกสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นอย่างที่บอกไปเนี่ยเป็นสายรับตีนสายซาดิสนะยิ่งโดนตีเยอะยิ่งเก่งยิ่งชอบใจนะครับและความสามารถต่อไปก็จะมีโอกาส Medium Chance ในการตีติด Critical นะเมื่อเจอศัตรูสายตัวดีอันนี้ก็เหมือนเดิมเกียรติตัวดีนะครับสามารถตีคีได้พร้อมกับอันนี้ความสามารถต่อไปอีกแล้วความสามารถมันยาวนะผมบอกเลย <laughs> ตัวละคร Dokkan Fest สมัยใหม่มันยาวอยู่แล้วนะครับความสามารถต่อไปคือมันจะสามารถ ดูดพลัง Ki Blast ได้ป้องกัน Ki Blast ตามสไตล์ตัวมันเองเลยอะนะฮะมันจะสามารถป้องกันไม้ตายศัตรูประเภท Ki Blast ได้นะครับป้องกันเสร็จปุ๊บแล้วก็จะฟื้นเลือดตัวเองขึ้นมาอีก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นทั้งการป้องกันและก็การฮิลในเวลาเดียวกันนะนับว่าดีมากแต่มันจะสามารถดูดซับพลังโจมตี Ki Blast ได้ก็ต่อเมื่อ เราเนี่ยเลือดอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าต่ำกว่าตอนเริ่ม turn นะครับหมายความว่าถ้าคุณเปิด turn มาคุณเลือด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเต็มหลอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วคุณโดนไม้ตาย Ki Blast เข้ามาเนี่ยมันก็จะไม่ดูดให้คุณนะครับมันต้องเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนแต่แลกกับว่าเวลามันโดน Ki Blast เนี่ยถ้ามันเลือดต่ำตรงเงื่อนไขเนี่ยมันดูดแน่นอนนะครับไม่ต้องรอเงื่อนไม่ต้องรอโอกาสอย่างงู้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แค่คุณเลือดต่ำและโดน Ki Blast มันดูดแน่ๆแต่ก็นั่นแหละมันแลกเปลี่ยนกันว่าต้องเลือดต่ำก่อนนะครับก็นับว่า เหมือนจะดูดีแต่มันก็มันก็ใช้เงื่อนไขของมันนะมันก็ต้องบังคับเลือดต่ำนะครับก็ไม่รู้จะทำได้ง่ายขนาดไหนเหมือนกันนะและความสามารถสุดท้ายนะครับของร่างนี้ก็คือมันจะสามารถส่องท่าไม้ตายได้นะครับมองเห็นไม้ตายตัวละครของฝ่ายตรงข้ามเมื่อมีเลือดที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่าต่ำกว่าก็คือโอ้โหเลือดต่ำมากนะ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะโอกาสทำได้น้อยแน่นอนถ้าเลือดต่ำสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมยังพอว่านี่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มันมันน้อยไปหน่อยมันน้อยเกินไปนะก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ได้เห็นบ่อยเท่าไหร่ตรงนี้แต่ก็มีมาให้ก็ก็โอเคมีไว้เผื่อจังหวะมันทำได้พอดีก็จะดีนะครับผมนะโอเคนี่แหละนี่คือความสามารถทั้งหมดของหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ อืม ส่วนเรื่องการอัพเส้นทางที่ผมดูมาเนี่ยก็สำหรับตัวละครตัวนี้ถ้าเป็นผมอัพนะได้โปรดเส้นทางผมน่าจะเน้นไปทางสายคิมากกว่าเนาะเพราะว่าตัวล่างต้นกระเบิ้ลเก่งอ่ะอยากให้มันไปแรงๆไปเลยเพราะว่าตัวละครเป็นสาย damage อยู่แล้วสาย damage ที่แบบแทงได้ในร่างแปลงแต่ถ้าพูดถึงร่างต้นเนี่ยมันบางเอาเรื่องเหมือนกันนะครับมันโดนดักหน้าไม่ได้เลยหลังยิงก็อาจจะบางบางกว่าตัวละครที่เป็นโดคังเฟสตัวอื่นด้วยซ้ำอ่ะอืมดังนั้นเนี่ยผมก็เลยจะเน้น เน้นมากเน้นไปที่พลังโจมตีไปเลยเน้น damage critical ไปเลยแล้วก็อัพเบิลตามมาทีหลังอะไรแบบนั้นนะครับ เอานะเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันนะครับกับด่าน Fighting Legend Goku จี ที Edition เพราะว่าถ้าไปลง red zone เนี่ยมันจะไม่เจอตัวดีไงแล้วพอไม่เจอตัวดีมันก็จะไม่เก่งนะครับนี่คือข้อเสียของพวกตัวละครตัวร้ายที่แบบว่ามันต้องเจอตัวดีแล้วก็เก่งอ่ะคือตอนนี้มันยังมันยังไม่ได้มีด่านที่แบบว่าเป็นตัวละครตัวดีเก่งๆเท่า red zone นะแต่ว่าตอนกิจกรรมฉลองแปดปีเข้ามาเนี่ยมันจะมีแล้วไงดังนั้นเนี่ยรออดทนรอไปก่อนนะครับเดี๋ยวแปดปีมากิจกรรมด่านที่เป็นตัวละครตัวดียากๆจะมีแน่นอนนะครับไม่แพ้ red zone เลยก็พูดได้นี่เปิดมา turn แรกด้วยนะฮะมาลองดูพลังระดับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วรู้สึกว่าลิงก์ก็ไม่ได้อัพเลยนะลิงก์แบบเริ่มต้นเลยนี่คือแบบเริ่มต้นจริงๆของของแบบเหมือนคุณเปิดได้มาคุณเปลี่ยนร่างคุณเอามาเล่นน่ะประมาณนั้นเลยนะครับเป็นการ test แบบว่า แบบสดๆกันเลยทีเดียวนะเหมือนแบบหยิบปลามาจากบ่อน้ำแล้วก็เอามา <laughs> เอามาแล่ให้ดูเลยอ่ะนะฮะ defense แสนสี่อย่างที่บอกไปว่าตัวนี้ defense มันน้อยมากนะครับยิ่งเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณยิ่งต้องระวังเลยนะอันนี้ยังโชคดีที่ว่ามันมันไม่ได้ตีดักหน้าในช่องแรกนะครับก็เล่นได้อยู่เพราะว่าเขาจะบวก เอ ที เค Defense เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังยิงอะนะก็เลย อพอยิงไม้ตายน่าจะดูดีขึ้นกว่าตอนตั้งต้น defense แค่หลักแสนสี่นะครับมันน้อยมากจริง มา damage เปิดมาสองล้านเจ็ดนะครับ ไอไอแอนิเมชันไม้ตายตอนเริ่มเปิดท่าไม้ตายแม่งโคตรเท่นะไอตอนที่ไฟมันไฟมันไหม้อะไฟมันเผาข้างๆแม่งอย่างเท่นะติดเบิ้ลเป็นสองล้านแปดนะครับ damage ก็ดูไม่ได้จะแรงขนาดนั้นนะอืม แต่ว่าคงมันคงเป็นตัวละครสาย stack จริงๆอ่ะมันก็ต้องรออะไรเบิ้ลเบิ้ลไปก่อนนะครับ อันนี้มีเบิ้ลการันตีเมื่อเจอเมื่อเจอตัวละครตัวดีสี่ turn แรกแน่ๆแสดงว่าเราติดโอกาสเบิ้ล medium chance ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยว turn หน้าเราจะเอาตัวหมายเลขสิบเจ็ด สิบแปด future เขียวเนี่ยมาเล่นคู่กับตัวนี้นะว่าจะเป็นยังไง แต่ก็เออเผื่อใครยังไม่รู้นะว่าผมด้วยความที่ว่าผมยืมเพื่อนเล่นนะผู้นำมันก็จะนำแค่ร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะตัวหัวของผมเนี่ย หัวมันนำร้อยเจ็ดสิบแต่ว่าตัวจากเพื่อนมันเองก็นำสองร้อยเปอร์เซ็นต์ปกติ ในงานนี้ถือว่าไม่ใช่การ test แบบ full power ของมันนะนะเป็นการยืมเพื่อนเล่นนะครับ มันจะหักพลังไปนิดหน่อย ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาและสิบเจ็ดของเรานี่มัน turn ของสิบเจ็ดแล้วก็สิบแปดนี่เองฮะโอ้โห สุดยอด สุดยอดเลยนี่ สิบเจ็ด สิบแปดเต็มไปหมดเลยแต่ว่ามีมันมี impostor อยู่คนหนึ่งที่แบบว่าเป็นคนเดียวกันนะ <laughs> ไอตัวนี้แม่งเออผมดำผมเหลืองอันนี้ก็ผมดำผมเหลืองทำไมนี่มันผมดำและผมดำวะมาจากไหนเนี่ยอันนี้โดนดักหน้าได้เพราะเราชนะทางสีอยู่ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว defense แสนห้าเองอะ ถึงจะชนะทางสีแต่ว่าโดนไม้ตายดักหน้าจะโดนเป็นแสนเหมือนกันนะไม่รู้ถึงเปล่าวะ โอเคครับ ตีไม้ตายรอบนี้โกคูน่าจะตายภายในการโจมตีสองครั้งนะ สามล้านเก้านะครับ ถึงยังไงเดี๋ยวก็มีเบิ้ลการันตีอยู่แล้วเนาะจากสี่ turn แรก โอ้โหมันตีขี้ตายก่อนเลยไม่ได้เบิ้ล บางทีก็ ถ้าศัตรูมันรับไม้ตายไม่ไหวมันก็จะอด stack เพิ่มนะ <laughs> จบเลยฮะตีครั้งเดียว มันจะไปเก่งจริงก็คือร่าง Super 17นั่นแหละดังนั้นร่างต้นมันก็แค่แบบทำ damage ไปก่อนอะเป็นตัวละครที่ต้องคอยประคองเล่นดีๆในร่างต้นเลยนะไอตัวสิบเจ็ดกับไอสิบเจ็ด สองคนเนี้ยไอตัวใหม่เนี่ย ต้องมีคนคอยประคองแท้งให้สักสักตัวหนึ่งก่อน นะครับคอยเลี้ยงไปก่อนเพราะว่า damage มันก็อาจจะคุ้มค่าจริงๆให้เราปั้นมาในร่างแปลงพอแปลงร่างน่าจะดูดีขึ้นเอาละครับรอบนี้เราจะมี support จากตัวของดรเกโลแล้วก็หมายเลขสิบเก้านะครับแล้ว support สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยรอบนี้ damage น่าจะหนักสุดแล้ว ของร่างต้นที่ผมเล่นมาอืม เพราะถึงแม้ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันคือตัวละคร stack damage อ่ะมันก็ต้องแรงทุกครั้งต่อการตีไม้ตายเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับดังนั้นทุก turn ทุก turn เนี่ยมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆแต่ว่ามันจะแรงเร็วก็ต่อเมื่อคุณตีไม้ตายบ่อยนั่นแหละนะครับ ซึ่งการจะตีไม้ตายบ่อยบ่อยๆได้มันก็หลายเงื่อนไขนะมันก็ใช้องค์ประกอบที่ว่า เออศัตรูมันมันไม่ตายก่อนอะแล้วก็มีดวงโอกาสติดเบิ้ลนู่นนี่นั่นมี medium chance ทำงาน แต่ว่าผมว่ามันมันไม่ได้ใช้ดวงมากในการในการที่จะตีไม้ตายหลายครั้งอะอย่างน้อยมันก็มีการันตีไม้ตายให้หนึ่งครั้งแหละโอเคอันนี้ผมไม่ผมดวงไม่ดี medium chance ไม่ทำงาน แล้วก็ การันตีเบิ้ลไม้ตายหมดแล้วเหรอ <laughs> ถึงแม้จะการันตีก็ตามมันแค่สี่ turn นะนะพอเข้า turn ห้ามันก็การันตีเบิ้ลไม่ได้แล้วรอแปลงร่างเอา ที่เล่นมาในร่างต้นมันก็จริงๆ damage มันเฉยๆนะสำหรับตัวละครสมัยใหม่อ่ะผมหวังว่ามันจะแรงกว่านี้สักหน่อย ตัวมันแบบ มันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะไอตัวเนี้ยไอตัวใหม่ Super 17เนี่ย มันมันจุดว้าวของมันน่าอยู่ที่ร่างแปลงมากกว่าจริงๆนะร่างต้นมันมันต้องคอยระวังอ่ะมันสามารถทำทีมตายได้ผมบอกแค่นั้นแหละร่างต้นอ่ะ ถ้าเล่นระแวงไม่พอไม่ระวังพอมันทำทีมตายได้นะร่างต้นนะครับแล้วเงื่อนไขการแปลงร่างผมก็มาเช็คดูใหม่แม่งต้องไอ้นั่นก่อนอีก ต้องเลือดต่ำ ทั้งเลือดต่ำทั้งผ่านไปห้า turn นะดังนั้นโอ้โหการแปลงร่างมันก็อาจจะยากบางจังหวะเหมือนกันนี่หว่า เพราะบางทีเราจะเลือดไม่ต่ำอย่างที่เราต้องการไงบางทีมันก็แบบเนี่ยเลือดเต็มเนี่ยยังไม่ต่ำเลยอะ ทำยังไงให้ต่ำอะ <laughs> ถ้าอยากต่ำก็เนี่ยไปโดนดักหน้ามึงต่ำแน่นอนผมบอกเลยว่ามึงต่ำแน่ๆฮะ ยังไงดี item กันหน่อยแล้วกัน item กันแล้วก็ไปโดนน่าจะโดนเจ็บอยู่เพราะว่าเราจงใจไม่เก็บลูกแก้วเยอะน่าจะโดนหลายแสนอะถ้าโดนไม้ตายนะ มาเก็บไม้ตายไปครับ ระหว่างที่ยังแปลงร่างไม่ได้ก็เอออย่างน้อยพยายามตีไม้ตายไปก่อนก็ได้ครับเก็บ stack damage ไปก่อน เราเก็บไปหลายๆครั้งก็ยิ่งทำให้ร่างแปลงมันเก่งนั่นแหละโอเคนี่เลือดต่ำแล้ว น่าจะสบายใจได้นะ damage สี่ล้านประมาณนี้นะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ลิงก์กับตัว สิบเจ็ด สิบแปด future เขียวอ่ะ ประมาณสี่ล้านเองก็สี่ล้านเบิร์น medium chance อย่างเงี้ย <laughs> มันก็แบบ ก็ได้ก็แบบเฉยๆอ่ะไม่ได้แบบโอแรงโอห้าล้านโอหกล้านแค่ล่างต้นนะนี่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับ ห้าห้าเปอร์เซ็นต์ มันเฉยๆมากถ้าปวดทางเนี่ยอาจจะประมาณเออห้าล้านอยู่ประมาณนั้นโอ้แล้วเซลล์แม่งแปลงร่างชิบหาย แล้วกูจะเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมเนี่ย โอ้ยไม่น่าเอาเซลล์ม่วงมาเลยวะ ยิงเข้าแขน ดีนะแขนไม่ขาดติดเบิ้ลเก้าล้านโอ้พระเจ้าช่วยเซลล์ จะมาแย่งงานปะเนี่ย <laughs> จะมา showcase เซลล์แทนนั่นนะ damage ตัวใหม่แม่งตีเบาเกิน คือมันจะเก่งร่างแปลงแต่ว่าคุณก็ต้องหาทางแปลงร่างให้ได้ก่อนเพราะว่าเงื่อนไขมันค่อนข้างจะจุกจิกเหมือนกันทั้งเลือดต่ำทั้งผ่านไปห้า turn เนี่ย คิดว่าคุณจะทำได้ง่ายๆไหมมันก็แบบบางโอกาสเนี่ยมันมันมันเลือดเต็มอะเนาะ เนี่ยผมเล่นถึงเกือบ phase ท้ายเนี่ยมันยังไม่เลือดต่ำเลยเมื่อกี้เซลล์แม่งแปลงร่างฟื้นเลือดขึ้นมาไง ผมก็ลืมว่าเซลล์แม่งหิวเลือดเต็มหลอดเลยทีนี้โอเค ไม่เจ็บเลยโอ้ชิบหายมาแล้วครับอ่ะเจ็บแน่นอน เจ็บแน่ๆไม้ตายเนี่ย กี่แสนสองแสนเก้ากับสามแสนโอเคครับได้เวลาแล้วฮะโหเรียกได้ว่ากว่าจะพังงานี่พังงา phase ท้ายนะเนี่ย เงื่อนไขผมแม่งทำยากผมจังหวะผมมันไม่ได้ไงจังหวะแม่ง fail มาอย่างน้อยได้แปลงร่างอยู่หรือว่า ห้าห้าเปอร์เซ็นต์ จะขนาดไหนนะครับมาลองดูกันครับผม
お前は俺、俺はお前、一つになるのだ。究極の人造人間の力を味わいたい。
มา Super 17โผล่มาแล้วนะครับผม defense แสนสามนะฮะคืออย่างที่บอกไปเนี่ยมันต้องโดนเตะเพื่อ build defense น่ะ โดนเตะมัน defense บวกสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ งั้นโดนเตะอีกหลายครั้งเหมือนกันแต่ว่าอย่างน้อยมันยังมีการ damage เปิดมาให้อยู่เนาะอย่างน้อยเนี่ยผมว่ามันไม่ตายแน่ๆแหละอะมีทั้งกัน damage ทั้ง defense ที่เด้งต่อการโจมตีเนี่ยเด้งเข้าไปอ่ะเด้งอีกแล้วเด้งเด้งเรื่อยๆเลยฮะมา แล้วพอโดนโจมตีเสร็จปุ๊บมันจะมีโอกาส high chance ในการตีเบิ้ลนะครับผมจากที่ว่าโดนโจมตีมาก่อนนั่นเองจำตาม passive นั่นเอง damage เจ็ดล้านก็แรงขึ้นนะ แต่ว่ามันไม่ได้แรงกระโดดเท่าที่ผมคิดเท่าไหร่ผมคิดว่าประมาณแปดล้านเก้าล้านอะแต่มันก็ไม่ขนาดนั้นแต่ได้ครับเพราะว่า มันตีเบิ้ลไงถ้ามันตีเบิ้ลเนี่ยมันจะได้ เอ ที เค Defense เด้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าไม่น่าเกลียด อันนี้คือทั้งหลังยิงทั้งทั้งอะไรมันโอ้ตีคีครับมีได้แชนทำงานติดเบิ้ลนี่ไงเป็นเจ็ดล้านหกฮะ ระหว่างนี้คือ defense เขาจะพุ่งทะยานมากเพราะว่าจะบวกทั้งจากเอฟเฟกที่แบบบวก defense ทีละห้าสิบ ห้าสิบแล้วก็ จากที่โดนโจมตีไง ผมว่าร่างแปลงมันเก่งเก่งเก่งเลยอะร่างแปลงมันเก่งเลยแต่ว่าร่างต้นมันค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะแบบเออไปหน่อย นะมันแบบเออมันแบบเฉยๆอะ เฉยๆจริงๆนะ ทีนี้เรามาดูแบบบทสองเส้นทางนะครับบทสองเส้นทาง turn นี้ไม่ได้มี support มีแค่คู่ลิงก์ที่พอได้มา damage จะเท่าไหร่แบบเปิดมาดอกแรก คาดหวังว่าน่าจะ สามล้านสี่ล้านถึงไหม สามล้านเจ็ดประมาณนี้นะครับเพราะว่าผมจำได้ว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเปิดมาตีรอบแรกมันแค่สองล้านกว่าเองเว้ย ดังนั้นก็เปิดเริ่มมาก็โอเคนะ แต่พอพูดถึงแล้วอะระดับแบบบทสองเส้นทางยังตีสามล้านมันก็ดูแบบมันดูแบบกลางๆจริงๆอะ <laughs> มันดูกลางๆจริงๆมันดูมิดมากๆเลยนะ มันใช้เวลาในการ stack จริงๆไอ้ตัวเนี้ยผมบอกเลย แต่ว่าอ่ะให้อภัยตีเบิ้ลเก่ง สี่ล้านสามล้านเด้งไปเรื่อยๆนะครับผมได้อยู่ตีสามครั้งเลยทีนี้ เรียบร้อยยิ่งตีมันยิ่งติดคีง่ายนะไอ้ร่างต้นจากที่ผมได้เล่นมาแล้วผมก็ได้คิดกับตัวเองเนี่ยผมรู้สึกว่าการแปลงร่างของ Super 17 ครั้งแรกเนี่ยมันมันมันดีอย่างหนึ่งก็เพราะว่ามันทำให้เงื่อนไขการดูดพลังคีบาสของศัตรูเนี่ยได้ผลพอดีนะครับเพราะว่าเงื่อนไขในการดูดพลังคีบาสศัตรูเนี่ยมันจำเป็นต้องเลือดอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนตอนเปิด turn มันเขียนว่าตอนเปิด turn หมายความว่าก่อนแปลงร่างเนี่ยนะครับเงื่อนไขการแปลงร่างมันเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อยแปลงร่างได้อยู่แล้วไงดังนั้นการแปลงร่างครั้งแรกเนี่ยมันจะดีมาก เวลาเราเจอด่านที่แบบว่ามันยิงพลังคีบาสเช่นแบบเนี้ยนะครับ ถ้ามันถ้าผมโชคดีเนี่ยผมโดนโกคูยิงไม้ตายดักหน้าเนี่ยผมจะได้ดูดพลังคีบาสจากโกคูนะเพราะเราตรงเงื่อนไขครบถ้วนพอดีซึ่งผมก็อยากจะได้เห็นเหมือนกันในคลิปนี้จะได้เป็นการ showcase ที่สมบูรณ์แบบนะครับอยากจะเห็นมากว่าการดูดพลังคีบาสเนี่ยมันโกงขนาดไหนดังนั้นเดี๋ยวเราลองดูพร้อมกันว่าโกคูจะชอบดักหน้าหรือเปล่านะฮะ ตามหลักอ่ะมันต้องดักหน้าเว้ยนะเกมช่วยหน่อยเถอะรอบเนี้ย มึงอยากมาบิดกูได้ไหม ดักหน้ามาเกม <laughs> ทำไมอย่างนี้ไม่ดักอ่ะ damage แปดล้านเจ็ดนะครับ มันก็ขึ้นมาล้านกว่าเกือบสองล้านมันก็ไม่ได้ขึ้นมาเยอะขนาดนั้นนะ แต่มันก็แรงอะฮะหลังยิงก็หลังบงหลังเบิ้ลมันก็เก้าล้านเกือบสิบล้านได้อยู่แล้วก็มีโอกงโอกาสคีของมันก็ดูดีดูแรงดีห้าล้าน ยังเสียดายอยากไม่ใช่อะไรอยากเห็นดูดพลังคีบาสนะครับ เพราะถ้าเป็นด่านหมัดมังกรเนี่ยมันดูดไม่ได้ไงมังกรหมัดมังกรมันมันไม่ได้ใช้พลังคีบาสอ่ะมันต่อยอ่ะนั่นไง โอ้โห สองช่องแรกตีตั้งเยอะแยะไม่ตีมันตีช่องสามลงไม้ตายถูกคน ไอทีกูอยากให้มึงยิงไม้ตายก็ไม่ยิงเข้ามาอะไรวะเนี่ย นะถือโอกาสนี้จบคลิปไปแล้วกันนะครับผมไม่เล่นต่อแล้วหงุดหงิดอารมณ์เสียเซ็ง เป็นไงกันบ้างกับ Super 17 ตัวใหม่นะครับผมสำหรับผมเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันมันมิดเว้ยมันเป็นตัวละครตัวใหม่ด้วยคังเฟสที่ไม่ได้ที่แบบไม่ควรที่คุณจะไปทุ่มทุนเปิดหาเออมันไม่ขนาดนั้นมันมีร่างแปลงที่ว่ามันเก่งจริงๆอ่ะมันคอยช่วยแบกความเก่งได้แต่ว่าร่างต้นมันอ่ะ damage มันเบานะจริงๆอ่าป้องกันมันก็พอได้หลังยิงแต่ว่าคุณต้องระวังไม่ให้โดนดักหน้าด้วยนะครับแล้วก็ damage มันรู้สึกขึ้นช้ากว่าที่ผมหวังไว้อยากให้มันแรงกว่านี้นิดนึงอยากให้มันแรงไวกว่านี้ ให้เป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเปิดมามันตีแค่สองล้านเองอ่ะคุณคิดดูดิตัวคังเฟสสมัยใหม่เปิดมาตีสองล้านเข้าใจว่าตัวละครสาย stack อะแต่ว่ามันมันมันขึ้นช้าไปนะครับผม นะแล้วก็อาจจะมีเงื่อนไขที่มันจุกจิกนู่นนี่นั่นทำให้แบบตัวมันดูแบบ มันดูมันดูยุ่งยากไปหน่อยนะครับไอ้เงื่อนไขเวลาจะส่องไม้ตายนี่อันนี้ยากสุดแล้วไอ้ร่างแปลงอ่ะเงื่อนไขสองไม้ตายต้องเลือดต่ำสามสิบกับสี่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์มันน้อยไปแล้วแล้วก็กว่าจะดูดคีย์บาร์ได้เนี่ยนอกจากคุณจะต้องเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนเปิด turn เนี่ยอันนี้คือเงื่อนไขแรก คุณก็ต้องลุ้นด้วยว่าศัตรูเนี่ยมันจะลงไม้ตายมาใส่สิบเจ็ดหรือเปล่าเพราะถ้ามันใส่ใน turn แต่ไปใส่ตัวอื่นเนี่ยมันก็จบเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยมัน ค่อนข้างจะยุ่งยากกับวิธีการของมันหน่อยหนึ่งในการที่จะทำอะไรบางอย่างให้สำเร็จได้นะการดูพลังคีบาร์ก็ใช่จะทำได้จังหวะคุณต้องตรงจริงๆนะถ้าจะให้ดีก็คือควรมีตัวละครคอยช่วยส่องไม้ตายอ่ะแต่ผมก็นึกไม่ออกว่าตัวละครไหนในทีมมันที่มันแบบช่วยส่องไม้ตายได้นะนั่นแหละมันเลยยุ่งยากไปหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ถึงขั้นจะแย่นะก็เป็นตัวละครหนึ่งที่แรงร่างแปลงมันเก่งทั้งถึกทั้งแรงอะฮะนะก็ประมาณนี้ใครมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครตัวใหม่ Super 17 ฟิวชั่นมาลองคอมเมนต์บอกกันได้นะคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนละกันก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยครับสวัสดีครับผมไปละ